ไม่ตามใจไม่ได้แล้ว ตอนนี้ลูกอายุเยอะแล้ว ถ้าเสด็จแม่ไม่ตามใจให้ลูกมีเมียนะ เดี๋ยวลูกเนี่ยจะกั้นใจตาย
เสด็จพี่นะคะ เสด็จพี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพคะ หลานของฉันน่ะอยากมีเมียต้องหาเมียให้หลานของฉันเพคะ
ถ้าไม่หาให้เดี๋ยวตายฉากนี้เลย
ตายไม่ได้
จะตายไวจัง
สี่นิ้วก่อนไหมคะ
ตายเลย
เอาแต่ใจตัวเองจริงๆเลย รู้หรือเปล่าว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อน อ้าวแม่ตามใจลูกก็ได้ ถ้าอย่างนั้นทหารจงฟังคำเรา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
จงเร่งนำสาร จากลาบุรี สู่สารวินเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี ขอองค์หญิงที่ลาวันเป็นคู่แต่งงานกับพลายสิงห์ลูกชายของเราให้เร็วที่สุด เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ
พอใจหรือยังลูก
เอ้ากระหม่อมก็ดีใจดิกระหม่อมจะได้มีเมีย
เดี๋ยวนะจะไปเตรียมงานให้นะลูกนะ
จ้าไปเตรียมเลยจ้า
เชิญเสด็จเพคะ
เชิญพระเจ้าค่ะ
เตรียมตัดชุดเจ้าบ่าวเลยนะเพคะ
ได้เลย รีบไปรีบมานะ
ได้เลยลูกค่ะ
ไปตามที่รางวัลกลับให้ข้าให้ได้
มีค่ารถก็สองร้อยเนี่ย
ข้าจะไปต่อประกันรถก่อน
สร้างความดีใจกับราชบุตร